สี่คูณสี่ร้อยเมตร รุ่นอายุประชาชนชาย รอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่สอง โรงเรียนบัวขาว ช่องวิ่งที่สาม เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ช่องวิ่งที่สี่ บัวขาว และช่องวิ่งที่ห้า กุฉินารายณ์
ปล่อยตัวออกไปแล้วนะครับสำหรับรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือวิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตรสิบแปดปีชายและประชาชนชายนะครับซึ่งเราปล่อยรวมกันเลยนะครับ เป็น นักกีฬาที่ฟิตในปัจจุบันแล้วก็อดีตนิดหน่อยนะครับในการแข่งขันครั้งนี้สนุกแน่ครับพี่ใหญ่จะจะยอมน้องไหมคราวนี้ดูกันยาวๆนะครับสี่คูณสี่ร้อยดูกันยาวๆว่าพี่ใหญ่จะจะยอมหรือเปล่า เป็นเกมของศักดิ์ศรีนะครับของศักดิ์ศรีสี่คูณสี่ร้อยเมตร เป็นเกมศักดิ์ศรีของการแข่งขันกรีฑาซึ่งเป็นรายการสุดท้ายของการแข่งขันในวันนี้นะครับหลังจากเราแข่งขันเสร็จก็ จะมีพิธีมอบเหรียญรางวัลในวันชนิดกีฬาแล้วก็จะมอบถ้วยรางวัลนะครับมอบคะแนนถ้วยรวมนะครับให้กับทีมที่ชนะคะแนนรวมในแต่ละรุ่นนะครับ ส่งให้ไม้สองไปแล้วนะครับตอนนี้ไม้สองไปแล้วรุ่นพี่อยู่ช่องวิ่ง รุ่นพี่อยู่ช่องวิ่งในสุดนะครับตอนนี้ตัดมาแล้วตัดมาแล้ว กำลังจะตีตื้นขึ้นมาตอนนี้รุ่นพี่อยู่ที่อันดับสามประชาชนทั่วไปนะครับอยู่ที่อันดับสามตอนนี้ น้องๆจะว่ายังไงน้องจะว่ายังไงพี่กำลังจะขับเคี่ยวขึ้นมาแล้ววิ่งขึ้นมานะครับวิ่งขึ้นมาจะ แซงที่สองไปแล้วทีนี้จะขึ้นมาที่หนึ่งหรือเปล่าน้องจะ ยอมไหมน้องจะยอมไหมตอนนี้ขับเคี่ยวกันอย่างมากครับไม้สองไม้สองยังเหลืออีกตั้งสองไม้ เหลืออีกสองไม้นะครับแต่กำลังจะส่งให้ไม้ที่สามอ่าไม้ที่สามคนที่วิ่งคือพี่บัวหมดยิ้มแย้มนะครับตัวแชมป์ตัวแปดร้อยพันห้า นะครับ อ้าว ไม้ที่สามนะครับ ตอนนี้ยังดูไม่ออกว่าเป็นยังไงยังดูยังดูไม่ออก หนึ่งสองนะครับหนึ่งสอง ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอกล่าวต้อนรับท่าน ผู้อำนวยการสำนักการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านชาวรงค์สิงห์หอมนะครับและท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านประยงโมทานะครับที่มาให้กำลังใจนักกีฬาในครั้งนี้นะครับและก็จะเป็น ประธานนะครับมอบถ้วยรางวัลนะครับคะแนนรวมให้กับนักกีฬาที่ชนะเลิศนะครับแล้วก็มอบเหรียญรางวัลให้กับควานช้างกีฬานะครับ โอ้โหพี่ใหญ่ใส่กางเกงวอร์มวิ่งเลยครั้งนี้ สุดยอดมากสุดยอดมาก เพิ่งไปส่งมันมานะครับรถสิบล้อจอดอยู่ตรงหน้าสนามกีฬากลางนี่เอง ไม่ทันเอากางเกงขาสั้นมา หมายสุดท้ายนะครับใครจะเข้าที่หนึ่งระหว่างพี่ใหญ่กับน้องปัจจุบัน ตอนนี้ น้อง เข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับ จากโรงเรียนบัวขาวนะครับอันดับที่สองก็เป็นรุ่นพี่นะครับประชาชน นะครับ เข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับ